สวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
วันเดียวกันนะแต่คือเอามาให้ดูคลิปแยกเป็นคลิป
อ่า
อันนี้เป็นกระเป๋าใบเก่าของคุณ jojo Carry Car ส่วนนี้คือใบใหม่อ่ะลุงถือใบสวยด้วย
จำได้ไหม อ่า
ใบเก่าเนี้ยลุงบอกลุงเห็นว่ามันมีตำหนิลุงก็เลย จะทำให้ใหม่ทั้งใบเลยซึ่งก็คือใบนี้ส่วนใบนี้เอามาลดราคาขายกันอย่างที่ผมบอกราคาไปแล้วคือ 1,390 นะก็ไม่มีอะไรให้ดูเยอะคือมีแผลเคยให้ดูไปแล้วส่วนใบนี้ดูใบนี้ดีกว่าใบนี้ดูความเนี้ยบ นี่ เอาผมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมอันนี้คือเปิดนะผมเปิดให้ดู เป็นหนังรองซิปอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจะลองคาดตัวให้ดูด้วย นี่เป็นซิปหยดน้ำแบบสั้นนะเพื่อให้มันกระชับนะให้มันไม่ยาว อันนี้ปีกที่รับเอามาลองเขาเรียกว่าอะไรปีกรับสาย
อืม
ตรงนี้คือ ที่พันสายทำสวย อันนี้คือตัวล็อกก้ามปูทองเหลืองปัดงำ นะปัดดำนะปัดเงา อันนี้ที่ปรับระยะสาย ก็ครบแล้วนะไม่มีอะไรคือแบบเดิมแหละนี่คือเรียกว่าทรงกระเพาะปลารุ่น2ซิป
มีอะไร
แล้วมีซิปลับด้านในที่มีหนังอันนี้ผมสะพายแบบให้กล้องเห็นเลย
เปลี่ยน สวย
นี่ลงอยู่ข้างหลังนะผมไม่ได้ย้ายไปไหนนะคือผมแค่เปลี่ยนมุมเฉยตรงนี้มันแสงเข้าดี ผมไม่ได้ปรับระยะสายนะผมกลัวเป็นรอยคือผมไม่ได้คาดแต่คือ
แล้วก็ไปปรับเอา
ผมจะคาดให้ดูเฉยๆนี่ประมาณนี้
เลื่อนได้อีกเยอะ
เลือกได้เยอะ คาดเอวก็ได้นะ คาดเอว
คาดเอวคาดอก
นี่ผมก็ไม่ได้ปรับสาย นะก็ใบนี้นะเป็นใบของคุณ jojo Carry Car นะชื่อใน Facebook
ส่งให้เขาวันนี้เลยนะวันจันทร์พรุ่งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับส่งวันนี้วันได้ไหมวะ
อาจจะได้
เดี๋ยวผมโทรหาคุณโจโจ้แล้วกันว่าผมจะส่งวันนี้หรือพรุ่งนี้วันนี้วันอาทิตย์อะวันนี้วันอาทิตย์ที่18นะ ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะครับก็เดี๋ยวจะรีบไปส่ง
ได้แน่นอนได้แน่นอน
ครับ
ไม่โกหก
ส่วนในใบลดราคา ใบลดราคาอยู่ตรงนี้นะ ใบนี้ 1,390 นะก็ถ้าสนใจเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่ตรงเนี้ย
มีตำหนิหน่อย
มีรูมีเขาเรียกอะไรวะ
รูเข็ม
รูเข็มตรงนี้ นะตอนนี้ก็แก้แล้ว
มันไม่
ผมก็เปิดให้ดูแผลเรียบร้อยแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ลองไปดูแล้วกันก็ผมเปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วผมลุงเขาแก้แล้วนะ ก็ ติดต่อเข้ามาถ้าอยากได้ก็ติดต่อเข้ามา
มี กี่
1,390ลุงเรามาสวัสดีบ๊ายบายพร้อมกันไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ